สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องจ้าสบายดีตอนค่ำ มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดกับฝนตก หันมาทางนี้พากันมาแต่สอนพี่น้อง สาววันไปสอนมา
สบายดีเด้อ เลือกกุ้งค่ะพี่น้องจ้าสบายด
พากันเลือกกุ้งเลือกป่า
ี
จ้าเอสาบุญ
ป่านะ
ไม่เลย
เฮ็ดหยัง
เลือกปลาซิว
เลือกป่าพี่น้องที่เพิ่นไปสอน
เลือกปะ
ต้มไก่แล้ว
ไปซ่อนกับหัวหน้า
เห็นยัง นี่กุ้งนะ
อืม
ก้อยเนาะ
กุ้งก้อยเนาะ
ซึ่งว่าสินไข่หลายๆเลย
แม่น
เดี๋ยวเลือกก่อน
ใช่ ต่ำกระแสบเด้อกุ้ง
เนาะ เหม็นควรเปิด
โอ้ยใส่ว่าสิลดหุ่น
แต่ปลาซิว
คักนะแล้วก็
ขึ้นเมนูไปแล้ว
นี่
ปลาถูกพี่น้อง
ลูกปลาเนี่ยสอนบาทเดียวเลยเต็มอายะ
ฮุบขึ้นด้วยค่ะ
นี่
ว้าวพี่น้อง
เอาให้มวยนี่
อืมเดี๋ยวบอกขอแสะ เห็ดยังกันต้องแสะก่อนพี่น้อง แสะก็คือถ่ายรูปนั่นเอง
เสะ
ลูกป่าละลายลูกป่าซ่อน ปลาข้อ
อืมนี่ออกจากกระทางไปแล้วนี่
สอนจากบ้านนี่มัน
สอนสองสามสี่ไปจ้ะ
ในน้องนะเคยไปสอนน่ะ
สอนในแมนสอนในน้องเขาน่ะประมาณบาทสองบาท
สิเพิ่นมาแต่สอนประวาฝนตกห้ำพี่น้อง
แม่
พักกันหนาวเฮ็ดกระจ่อยกระแจนอยู่
น้องทำไปอาบน้ำแล้วแข่งฝนมา
<laughs>
เล่นน้ำมานำทาง
คันถ้าเอาเอาหลี่เอาตอดลงนี่สิได้กินปลาแล้ว
มืออื่นเขาจะเอามืออื่น
อืม
เพราะว่ามืออื่นน้ำหน้าแล้วเด้
ดำนาเสร็จแล้วพี่น้องดำนาแล้วพอพากันแก่กันไปหาหมอ บาดนี้เศร้าเลยได้พี่น้องไปหาหมอสงสัยสิได้ไปเที่ยวกันได้บาดนะ
นะ
เนาะ
คุยไปเป็นเองสบายดีทุกคนบ่ ปลอดภัยใช่ป่ะ
หึ คุณยายนะ
ไปไปกวดน้ำอะไรแมน
เป็นกระเพาะเบิดสอง
สองสองยายบ่
<laughs> อีแม่บ่เป็นหยังปกติของเราเศร้าเลยดิ มันขึ้นเป็นบาด
บ้านรวยน่ะแล้วเมื่อยย้อนอากาศมันฮ้อนนะวะ
แม่เราเฮ็ดเราบ่อยู่ซื่อ
แล้วประเทศวีอยากนะเด็ก หอมนี่ค่ะ
ๆแม่นบอกคุณแม่คุณแม่คะ
ทอดปลาหน่อย
คุณแม่รวย
ฮะ
ทอดปลาชุบใหญ่
คุณแม่รวยมีเองแสง
ยัง
มันสิมืดเมื่อเลยแล้วแหละ
เอาบ่ทันกินข้าวบ่
มันสิมืด
มืดก็สร้างอ้วนกินข้าวแล้วยังเมื่อติ เมื่อแล้วก็อาบน้ำนอน เพื่อสิมึงงมเป็นกินอยู่ตัว กินข้าวแล้วจังมือ
มันยากดอกป่าแห้งซื้อมานะเมื่อปีกแล้ว มันสิค่ำ
แล้วก็อยากเขา เรื่องหายังไม่เอเลยเนี่ยใจปลาโคนมันจับบ่ได้
เลือกป่านะลูก โอ้ยส่วนเอามาลูก
มันคือรู้ใส่แล้วผมต้องไม่ขี่อ่ะ
มันบ่ใส่เราสะบุกินตะขี้เราสะบุ
เออตัวอันตัวได้ทองมันบปุ่งกับบ่ต้องใส่
มันป่าน้อยปลาซิวยังบ่ทันใหญ่
ต้องไก่
วันเขาเห็นอยู่ซุยเขาเจ้าสอนเด็กน้อยนะมุดน้ำสอน
ต้องไก่ดอกดก
มื่อนี้พากันไปหอยซุยพอดี
แล้วก็ลอย
เออพาพวกเฒ่าไปเที่ยวซุยครั้งแรกเลยสิเพิ่นว่า
เออสมพ่อจังขับจังมืดนะ
อืม
คือไม่ซื้อหมักบัวมาผากแน่
มันบ่เห็นวัน
โอ้ย
ซื้อแต่ปิ้งหอย
ต้องไข่ดอกประคอน้อย ไม่กี่ดอก
แต่การเขาขายบัวเอาบัวได้หลายสงสัยมันเข้า
คนไหนอยากหลีกอันนั้น อืมตอนทำไปนะคะใคร เขาอยากลงไปหลินสกีนะนะเอ้ย
บ่มีเต้นตัวชุมเจ้าตอนไปนั่นก็บ่ได้มีเขาบ่เอาลงแล้ว
เออเออมันน้ำแห้ง
มันน้ำลาย
เออน้ำแห้งเขาบอกลง
เขาเจ้าตึกเฮสอนได้บักหลายหนึ่งป่านะ
อืม คันน้ำลายแล้วเขาเอาขึ้นนั่นน่ะ
เนี่ย
เจ็บบางแห่ในตรงมอปี้ไม่หน่อย
แนมมาดู
จนเราจะหมก
สบุญแนมมาดู
ยิ้มยิ้มส
สบุญ
สบุนยิ้ม
สบุญเขาซื้อเกิบมาฝากเจ้าด้วย
โอ้โห คุณรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เขาห้าวด้วยแซ่ค่ะ
ยิ้มเปื่อยเลย เงินเอือบ่ทันออก บอกแบบง่ายๆตรงๆเลยพี่น้อง แม่สลอยดังไฟ
เป็นกินจากเนื้อเอ้ย
กินข้าวจังเมื่อบอกแม่
จี
เอิ้นหาด้วยค่ะ
แต่เก้าคันเห็นอยู่เก้าแล้วมันแล่นลาดลงไปรถ
หอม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  หอมหอมหอม
เอิ้นหาแน่หูตาเห็นโต
ท้อง มือยัน
ช่องยายมาหอดนอนบัดพี่น้องเมื่อยว่าซั่น เอานั่งไก่แล้วมันเมื่อย
เห็นนั่นน่ะ
เห็นบ่
งอก
เห็นแหละมันหลัด
มาอยู่ตารางงอก
บ่ลอยเห็นอยู่
เห็นงอก
อยากได้
มีหอดยุบไปบนมือ
ฝนตกพี่น้องข้ามมาหอด
เป็นว่ามันกระทู้
กลับค่ากลับเดี๋ยวแล่นรถสองชั่วโมงเหรอ
ก็บ่เอาเพิ่นเพิ่นแล่นเด้
มีหอดยุบไปบนมือ
มันอัน
เพิ่นเขาลอยเมื่อบ้านเพิ่นน่ะ
ฝนตกทางมันอันแล่นบ่ได้
ห้วยกันไปจับบ่อยู่เนาะ น้ำก้นรถไง บ่แล้วเห็นคืนมา
นอนบัดอยู่พี่น้องเราเมื่อย
อ่อนตีนมันก็บ่
อีแม่เจ้าคือบอกออกผาดปากฮอดเฮือนแล้ว
มันจะขึ้นนะเนาะ
หายใจยากตัว
ยากแล้วก็เคยใส่
แม่น
เคยใส่เราใส่เลย
พากันเป็นกระเพาะบดซองก็เลยซื้อกล้วยให้
ฮอดบ้านแล้วก็ยังใส่แมสแต่มันติดค่ะ
หอมเอ้ย
บ่หาใส่ผืนบ่
คิดฮอดบ่ลูก
ขึ้นมาแล้วเด้น่ะ
คิดฮอดอีแม่บ่เพลง
โอ้จะเก่าก็เป็นคือมาเฮือนบ่
เพลงหัวคิดฮอดสิ
คิดฮอดแล้วเนาะ
คิดฮอดบ่ลูกอ่ะนั่งลงเออไปหาพ่อผู้ไปผู้
มาแล้วท้องตีนจ่อง
มือมา มือมา
น่ะสั้นขี้ดิใส่นะ
คิดฮอดนะ หืม
จะไปซะเด้
ไปเบิดมือเนาะ
เพิ่นคิดฮอดพ่อเพิ่น
เอามือมาน่าเห็นบ่
เด่นแล่นบ่ห้อง
นี่
เอาคางนี้เอาคางนี้ เอามือมาคางนี้มือมาคางนี้
มีได้แนวฝากด้วยลูก
บ้านอยู่เนาะ เจ้ามีเบิด คุณหายหาแล้ว
จอบอยู่เลย
กินข้าวแรงจังเมื่อบ่ บ่ค่ำบ่
ยายอีเมียเป็นกินข้าวบ่ได้ต้องได้ฉีดยาก่อนพักก่อนกินข้าว
อือ บ่พาเมื่อบ่
อันนั้นจักหน่อย
จังได้ซักยาเราจะกินข้าวถึงเวลาใด
อืมแม่น
เราต้องได้ซักยา
คันไปซักยาเราได้กินเลย
นี่ซื้อเกือบมาให้สบุญ กับ แม่รวยเกือบกับชีวานแววเขาว่างามเลยมันใส่ทนเลยเกือบอืม
มันนุ่มอยู่
พอดีเราใส่สามเก้าสบุญ
เพราะว่าขาเขาเมื่อเขาเรา
แม่
ป้าเมื่อป้ามันต้องได้ซักยาปะ
เมื่อ
ชิ้นแห้งนะป้านางเข้ม
เรารักยา
อ๋อ ป้าป้าเมื่อ
ไปแม่แม่กินกินใกล้
รวยค่ะ
ได้พักมาหนึ่งคือสิมีแฮงอ่ะ
เขาไม่เราอยู่เชียง
เอาบ่ทากินข้าวบ่จ้ะ
เราต้องได้ซักยาอีแม่นะแล้วเบาหวานนะบ่ได้กินยามันต้องซักถึง
เราเลยซักยาก่อน
แม่นคันกิน
เวลา ป้าเมื่อตัว
ไป
มันจิค่ำเออวะ
เมื่อมีแนวกิน
เมื่อรู้ยังจะมาอยู่
ป้า เมื่อพากันมาแต่สอน
มันมาจะสอดอาบน้ำแล้วพี่น้องสบายดี
เป็นตาหนาวนะ <laughs> พากันไปเบิด จะเมื่อแล้วนะ
มาซอยก่อนลา
ว่าสิอุ่นปิ้งไก่ให้แม่ใหญ่กินแม่ใหญ่สิเมื่อเลย
ค่อยสิเมื่อแล้วเด้อ
เจ้าสินอนพุ่นบอ
คนหลายเฮือน
เจ้าสินอนพุ่นบอ
มันค่ำแล้วเผื่อค่อยสิฮอด
โอเคสบายดีเด้
บ๊ายบาย
อ See you นะ
See you again มื้อหน้าพอกันใหม่ อู้น้องไม่เรือบ่
มันบ่ไปจะกินดอกลูกมันชม
เมื่อนั้นเราก็นั่ง
ไป
ไม่เสียค่ะ
ลงเรา
จะกลับแล้วเด้อฝนมาอีกแล้วพี่น้อง
ไปกินแล้วได้จอก
ตรงนี้ได้นั่งให้ดอกบานแล้วนะ
ป้าเมื่อเมื่อ
เออเราเข้าในระดับมันดู ออกทองเลยดู
เตอจับเอาแม่ยายนะ
คนแห้งมาเหนื่อยเอ้ยเข้าเขา
ฝนแห้งอีกแล้ว
ใช้พ่อใหญ่น่ะ
จะกระไปใส่
แล้วไปในห้างหมดเลย
เมื่อก่อนไปนี่ มืดแล้วพี่น้องฝนก็ตกแห้งแงงทางก็เปื้อนเป็นคุ้มเพื่อสิฮอด
อืมเปื้อน
มื้อนี้สงสัยสิได้นอนพุ่น มันค่ำละ
แม่น ทางก็เปื้อนเมื่อยาก
ไปนอนพุ่น
นอนพู้นแหละ
ฟ้าวเมื่อเพราะว่าตะกี้ว่าสิกินข้าวย่าเฒ่าเพิ่นต้องได้ฉีดยาซักยาก่อนจึงกินข้าวได้
แม่น
เพิ่นเป็นเบาหวานต้องได้ซักยาฟ้าวเมื่อ
ฟ้าวพาเพิ่นเมือ
แม่น
เพราะ
กระเพาะพอก
แม่น โอ้ยหนทาง
อืมหนทางพี่น้อง <laughs> หนทางบ้านสะน้อยสิประมาณนี้แต่ยามฝนนะถ้ายามฝนตกเลยนะ รถใหญ่นี่ไปยาก ต้องเอารถจักรไป ไม่ใช่ก็จะสบาย
แม่น จะไวรถจักร
ขนาดรถจักรยังคา
รถจักรยังแบบ
เป็นคุ้มเป็นโบกเป็นหลุม
รถจักรก็บ่ไวรถจักร
เป็นโบกเป็นคุ้มก็คือเป็นหลุมอะไรพี่น้อง
แม่น
หลายคนว่าข่าวสโลมซักยาคืออะไร ข่าวสโลมก็คือข่าวน้ำเกลือพี่น้องซักยาก็คือฉีดยา มันเขียนภาษาคล้ายๆกันเนาะ
แม่น คนไทยเขาได้ยินว่าซักโอ้โหเป็นตาย้าน
ซักยาคืออะไรสลอยขาวสโลมคืออะไรขาวสโลมก็คือใส่น้ำเกลือพี่น้อง
เพิ่นได้ยินว่าซักยาก็
บางคำสลอยอาจจะบ่ได้แปลให้ฟังเลยบางเทื่อมันลืมเลย
ย้านเนาะ
บางเทื่อสลอยเขียนภาษาไทยหลายมาเขียนภาษาลาวเลย ลืมก็มี
หลง
มันหลง ฝนเศร้าแล้ว จะเอฮอดเฮือนแล้ว เป็นอะไรแม่เมื่อยบ่
เหนื่อย
เราเมื่อยเราเมื่อยนั่งรถ
ไปอันบอลอะไรไปน่ะดิ
ซักยาจังกินข้าว
ไปบอลจะเกาะเพิ่นในบอลนั้นไปเบิ่งซุยเบิ่งซุย
เออ
ไม่เท่าว่าโอ้ยก็เป็นตาตั้ง
เขามันช่วยไกลๆดิ
พาไปเบิ่งคือเพิ่นบ่เคยเห็น
เออ
เคยไปอืมบ่เห็นพาไปเบิ่ง
เขาอีแม่ก็บ่เคยเห็น
เบิ่งแล้วก็ตาย
เพราะมันอยู่
น้ำลายเขาเจ้ามุดสอนนะนะเด็กน้อยนะบ่ได้ย้านนะ
นี่แต่ปลาแก้ว
ป่าแก้จนสิเครื่องกระตาเนาะแม่พ่อ
ก็จะสอนนะมึงก็จะอีกไง
เจ้าสอนเอาไปกินบ่ขาย
ป่า
มาเบิ่งปู่ปิ้งหยัง
ปลาแก้วน้อยๆนะ
ปิ่งปลาก็ดาด
จอดรถก็ได้กินรถของหิวข้าวอื้อปิ้งปลา
ปิ่งปลากับดาดอันไก่หมูไว้
โอ้ปู่เฮ็ดกินถ่าพี่น้อง
ต้นดาดดาดหมูไว้
ซื้อปลาแห้งมาแตะกี้ว่าสิปิ้งปลาซั่นมันก็พอเนาะ
อืมตอนนี้ก็ดาดเนื้อ
อืมหอมเด้
ไม่ใช่ประเดี๋ยวออกมาส่งอันอันเข้าบ่
โทษแต่มันรู้เลย
อืม
ออกมา
ใช่ก็เข้าไปเอาเว้ยมันเหมือนเลย
โอ้ยมันเหมือนแล้วก็ทีแล้ว
เจ้าแล้วเข้าไปเอา
เขาหลักเข้าบ่ เมื่อย
ของหมักเจ้า
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวที่เจ้ามาก่อนตอนนั้นอยู่ใจอยู่คุย
เมื่อยแล้ว
ให้ข้อยไปเอาบ่
โอ้ยหมอมือ
เดี๋ยวออกมา
มือหนาครับ
ยันว่าอยากค่ะเนาะ
อืม
มื้ออื่นบ่สิลาให้กิน
ซักยาให้ผมหาซื้อยา
ว้าวปิ้งปลาหมู หรือว่าปลาเค็ง
ว่า
โอ้ยใส่แตก
โทรบ่ได้โทรหาโทรบ่ได้เลย
<laughs> มีไปมา สายแตก
อืม โอ้ยหอมหอมเด้อเนี่ยมันโตใหญ่ใส่มองเลยพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นสิให้ปู่พาไปใส่มอง
มอง มองนะยังกลางไว้อยู่บ่พอ
ว้าวตกแล้วตัวหนึ่ง มีไปเห็น
ทอดกระแสบได้เลยปลาเค็ง
แซ่บกินกับตำหุ่งมักถั่วพี่น้องสลอยมั่งหมักปลาเค็ง
อืม ทอดแล้วกินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
เนาะ กินข้าวแรง
ค่อยมักนะนี่ค่อย
เนาะ
ทอดแล้วตำบักหุ่งนะแซ่บแซ่บ
ปู่เฮ็ดกินถ่า
เอาหัวลงไหน แหนกินเลย
กินข้าวแรงพี่น้องปู่เฮ็ดกินถ่ามาก็ได้
แมน สบายดี
สบายดี
สบายดี อ่า
แต้วแต้วก็อยากกินน้ำบ่
มานี่ มานี่เออหามา
อาหารแรง ปิ้งปลาพี่น้องปลาหมอกับ ขัวหมูกับแจ่วกินกับหมักเครือพวงหรือว่าหมักแข้งบ้านฉันเราเอิ้นหมักแข้ง อยากเพิ่นสิกินจั่งซั้นแหละพี่น้อง สไตล์ เป็นสไตล์
มุมไผมุมมัน
นั่งหันหลังไปทางอื่นเด้
ไผนมมัน เอาง่ายๆสบายสบาย มื้อนี้นอนพี่พี่น้อง
แม่น
คลิปนี้สลอยอาจจะได้ลงมื้ออื่นเช้าเพราะว่าสลอยลงคลิปซ้ำกันลงประสาทลงลงลืมๆพี่น้องเอ้ย
เมารถบ่ นั่งรถหลายเมารถบ่
ย่าเฒ่าเป็นหยังจังว่าเอิ้นย่าเฒ่าสลอยหลายคนคือบ่เอิ้นย่าเพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ของแม่เบาอ้อย ก็เอิ้นย่าเฒ่าเนาะ
อืมแม่น
พอแม่เบาอ้อยสลอยก็สิเอิ้นย่า
หรือว่าเอิ้นง่ายๆก็ได้เอิ้นย่าพอ บ่ต้องเอิ้นย่าเฒ่าหรือย่าแก่ก็
เอ้าก็ย่าเฒ่าก็ถูกแล้ว
บ่อั่นเอิ้นง่ายๆมันจะบ่ยาวนะ เอิ้นย่าซื่อๆก็ได้
อย่าได้ให้กันถือแม่ตูนดิ
อืม
มันก็เป็นแม่กวน
มันก็ยาเท่ากับแม่นความ
เออ
ก็ถูกแหละ
เล่าเนี่ย
บ่
อืมมันก็ยากับแม่โตและยา
คนไทยเขาเจ้าสิอาจจะบ่เข้าใจหั้นนะเนาะ
บ่หมายถึงอันเรา
มันก็เรียกซ้ำกัน
ฝนตกอากาศดีเด้พี่น้อง
เราบ่ก็แบบเอิ้นแบบนี้ก็ได้เพราะว่า อันนี้ก็แม่อีกคนเด้เลี้ยงมาแต่น้อย
ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดฮ้องกิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊ก
แม่ก็เขาก็ต้องในน้ำยาแหละ ยาเท่าไอ้ยังก็แม่นไหลตามลำดับ
ย่าเฒ่า
อืม
แม่นอยู่
แม่นแล้ว
มาเด้อกินข้าว พี่น้อง
ว่า
กินข้าวไปนำฟังเสียงกบเสียงเขียดพัวเฮือนน่ะติดไถนา
ยินอยู่เสียงแอ้แอ้อยู่
เย็นแอ๊ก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 เนาะ ไปเยื้องบ่อยแต่กบออก
เงียบบ่
ไปเยื้องก็ได้แต่ยามน้ำก้นก็เจ้า
โคมแล้วยังบ่มีโคม
ยังมันรักมันยังบ่ได้แล้วช่วงนี้
เนาะบ่ได้ซื้อโคม
อันบ่ฝนตกบ่
อืม
ฝนตกเช้ามันออกได้
อืมฝนตกเช้าแล้วไป
ฝนตกกลางค่ำ
ออกว่า อีพ่อไปตอนนั้นได้สองของบ่พ่อ
อืมคนละของก็ไปทำ
คนละของ สองเสาเพิ่นไป
กบคือสิหลายค่ะว่าแถวนี้เนาะ
โอ้ย
ช่วงฝนตกเดี๋ยวเพิ่นไปกันสองคนไปตอนดึกได้สองของ เพิ่นไปนะ
ปิ้งปลากินกับตำบักถั่วเนาะแซ่บได้
แม่
ใส่หมองบ่นี่พ่อ
อืมพยายามมองวังคำ
มื้ออื่นไปใส่อีกเนาะ
ยามบ่
เมื่อเช้าก็พยายาม
มื้ออื่นก็พยายามแล้วกางไว้
เนาะมื้ออื่นเช้าไปยาม สลอยสิพาไปยามมองมื้ออื่นเช้าเพราะว่านอน
ไป
พยายามเลย
อยู่พี่
แม่นมื้ออื่นเช้า
ก้อยก็พยายามนั่นในหมองกด
แม่สลอยนอนนา
ผ้า
สลอยก็เลยนอนพี่ซะมันค่ำก็สิกลับเมื่อก็ได้
ร้อยพยายาม
แม่น เจ้าสิพาหรือข้อยสิพาข้อยตัวสิพาจะพยายามมอง
แม่นบ่ ไปนำกัน
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งไปเบิ่งคนงานน้ำ
ไปเบิ่งผลงาน
ดำนานะไว้นะ
เนาะไปเบิ่งผลงานดำนาไว้จักว่าแตกก่อเต็มเบิดแล้วบ่จักเนาะเดี๋ยวสลอยสิพาไปเลาะ ไร่นามื้ออื่น
เดี๋ยวอุ่มแล้ว
เขียวทางนี้ดำก็เขียวคือรถมันเป็นนาบุงนาทามมันดิ
เฮาเฮาบ่ได้มานี่
ย่าเฒ่ากินข้าวสวยพี่น้อง
หลายมื้อเนาะเป็นสิบมื้อพู้น
โอ้ยวานชื่อนี่ก็มา เก๋หน่อไม้เมื่อกลางคืน
บ่บ่ได้มาแบบอันมานอนหั้นนะ
เอาก็นอนคืนหนึ่งมื้อเด้
นอนก็จะไม่นอนแล้วตื่นแต่ห้าโมงหกโมงไปอั่นตอนนี้
ก็สินอนก็ไปก็มาแหละดำนาแล้วแม่สลอยก็มานอนบ้านนะเด้ คิดฮอดแต่ข้าวหอมพี่น้อง
แม่น
<laughs>
ข้าวหอมเพิ่นก็ ติดอีเมลหลายกว่าละ
อยู่แต่กับแม่
อืม ติดอีเมลแล้ว
แซ่บอยู่เฮ้ยปิ้งปลามันบ่
อืมอืมเบอร์เพิ่นอันนะกินมาเบอร์
ปลาหมอ
นี่ปลาหมอ
ไปสอนกุ้งก้อยบ่มื้ออื่น
อืมมันมันเนาะ
อื้อหือ
โอ้ยหิวข้าวเลย
แซ่บๆเลย
พี่น้องจ้ามื้อนี้สำหรับก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้นอนพี่พี่น้องไปแล้วพอกันคลิปหน้าสบายดี
สบายดี
เพื่อนมาฮอดเฮือนจนค่ำจนดึก พอกันมื้ออื่นเช้าพี่น้องคลิปนี้สำหรับจะลงมื้ออื่นเช้า
แม่
บ๊ายบาย
สัญญาณก็บ่ดีฝนมื้อนี่ฝนตก
แม่น
มันลงบ่ได้คลิป